สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำอาหารใต้นะคะ เป็นคนอีสานค่ะ แต่ว่าชื่นชอบในการทำอาหารใต้แล้วก็ชอบทานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแกงไตปลาเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมเผ็ดจัดจ้าน จะทานคู่กับข้าวสวย หรือจะนำไปทานคู่กับขนมจีนก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของแกงไตปลานะคะ ก็จะมีปลาซาบะย่างแกะเอาแต่เนื้อ ฟักทอง หน่อไม้ต้ม ใบมะกรูดฉีก ถั่วฝักยาวหั่นท่อน ไตปลา1ขวด มะเขือเปราะ ผงปรุงรส พริกแกงไตปลา กะปิ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ข่าแก่ ตะไคร้ แล้วก็น้ำสะอาด2ลิตร เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาต้มไตปลาก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป 500 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ ข่าแก่ ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตามด้วยไตปลา1ขวดนะคะ วันนี้ใช้ไตปลาทูค่ะ ใส่ลงไป1ขวดเลยนะคะ พอใส่ลงไปหมดแล้วค่ะ เราก็จะไม่คนหม้อนะคะ เราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหม้อจะเดือดได้ที่ค่ะ ค่ะ เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ หม้อของเราก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนหม้อค่ะ ใช้หม้อใบใหม่นะคะ โดยการนำไตปลาที่เราต้มเมื่อกี้ค่ะ ทำการกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ ส่วนกากเราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไป 1,500 ml ค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้หม้อเดือดค่ะ พอเราต้มมาเรื่อยๆนะคะ หม้อของเราก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงไตปลาลงไป 150 กรัมค่ะ คนให้ละลายนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองลงไปค่ะ เราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ใส่ฟักทองแล้วก็มะเขือลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฟักทองแล้วก็มะเขือของเราจะสุกดีนะคะ ค่ะสำหรับฟักทองแล้วก็มะเขือของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้ต้มแล้วก็ถั่วฝักยาวใบมะกรูดฉีกลงไป เดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสด้วยกะปิอย่างดี น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส เดี๋ยวเราจะตัดรสเค็มด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีและรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ ค่ะพอเราแกงมาเรื่อยๆนะคะ ผักทุกอย่างก็สุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมรสชาติกันนะคะ ชิมรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ การทำอาหารก็จะไม่มีสูตรตายตัว เพื่อนๆสามารถปรุงตามที่ตัวเองชอบได้เลย พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่เนื้อปลาซาบะที่ย่างนะคะ แกะเอาแต่เนื้อใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ พอได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำแกงไตปลาฉบับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องเผ็ดจัดจ้านอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ จะทานคู่กับข้าวสวยหรือขนมจีนก็อร่อยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ